Good afternoon, everyone. Good afternoon, students in ประถมสี่ทับสองนะคะ My name is วิลาวันสุวรรณกิจ I am your English and Phonics subject. สวัสดีค่ะ ครูเจนนะคะ นางสาววิลาวันสุวรรณกิจ ครูนะคะ จะรับหน้าที่สอนวิชาภาษาอังกฤษและ Phonics ให้กับนักเรียนชั้นป .สี่ ทับสองนะคะ ค่ะ วันนี้เราจะมาเริ่มวิชา Phonics กันด้วยนะคะ การทบทวนเกี่ยวกับการออกเสียงตัวอักษรนะคะ ภาษาอังกฤษ เดี๋ยวเรานะคะจะต้องจดบันทึกตัวอักษรลงไปด้วยนะคะ ถึงตอนนี้แล้วนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เตรียมสมุดนะคะ เล่มสีเหลืองขึ้นมาหนึ่งเล่มนะคะ เป็นปกอ่อน เขียนชื่อของตนเองลงไป เขียนชั้นป .สี่ ทับสองนะคะ เลขที่ยังไม่ต้องเขียนนะคะ เดี๋ยวคอยคุณครูประจำชั้นบอกก่อนนะคะ ต่อไปเขียนวิชาค่ะ นี่คือชื่อวิชาค่ะ Phonics นะคะ Phonics นี่คือชื่อวิชานะคะ ส่วนชื่อครูผู้สอนนะคะ ให้นักเรียนเว้นไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะมาเขียนพร้อมกันในวันสัปดาห์หน้านะคะ ที่นักเรียนมาโรงเรียนเนาะ So today is the first day that we will uh, learn online. You learn at home, I teach at the school. Okay? เรามาดูกันนะคะว่า ตัวอักษรนะคะ ในภาษาอังกฤษมีทั้งหมดกี่ตัวอ่ารีบนับเร็ว ตอนนี้นะคะ เท่าที่ครูเห็นมีทั้งหมด ยี่สิบหก ตัวอักษรนะคะ ถ้าหากว่าเราจะเรียกชื่อของแต่ละตัวนะคะ เราก็จะเรียกตัวนี้ว่าตัว A ตัวนี้เรียกว่าตัว B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวตัวนี้อ่านว่า Z แต่เสียงในลำคอนะคะ เส้นเสียงของเราจะสั่นนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ นี่คือชื่อนะคะ ชื่อของตัวอักษร เราเรียกตัวที่เขียนแบบนี้นะคะว่า A เรียกตัวที่เขียนแบบนี้ว่า B เอ้าคุณครูคะทำไมมันถึงมีสองตัวเขียนติดกัน ตัวใหญ่นะคะ เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ ตัวเล็กก็คือตัวพิมพ์เล็ก โดยปกตินะคะ ตัว A เนี่ย เออตัวพิมพ์ใหญ่เนี่ยนะคะ จะเขียนเต็มบรรทัด ส่วนตัวพิมพ์เล็กจะเขียนครึ่งบรรทัด ตอนนี้นักเรียนขึ้นป .สี่ นะคะ เป็นชั้นที่เปลี่ยนแปลงเนาะ แต่ก่อนใช้ดินสอ ตอนนี้นักเรียนต้องใช้ปากกาสีน้ำเงินนะคะ ปากกาสีน้ำเงินคัดนะคะ ส่วนปากกาสีแดงขีด น้ำเงินคัดแดงขีดนะคะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าแต่ละตัวถ้าอ่านออกเสียงแบบ phonics นะคะ คงไม่ใช่ A B C D นักเรียนคงไม่ร้องเพลง A B C D E F G อันนี้มันเป็นชื่อของตัวอักษรค่ะ ต่อไปเราจะมาเรียนรู้กันจริงๆว่าแต่ละตัวออกเสียงอย่างไรนะคะ เริ่มที่ตัวแรกออกเสียงตามครูนะคะ แอะ แอะ เบ เบ เค เค เด เด เอ เอ เฟ เฟ เก เก เฮ เฮ อี อี เจ เจ เค เค เล เล ม ม เน เน อ อ เพ เพ ขว ขว เล เลสองตัวนี้จะแตกต่างกันตรงที่ถ้าเป็นตัว R นะคะ ออกเสียงเลเสียงให้นักเรียนม้วนลิ้นนะคะ เข้าไปที่เพดานด้านบนของปากเรานะคะ เลตัว R ออกเสียงเลตัว L ออกเสียงเลนะคะ ต่อไปตัว S ค่ะ S S T T A A V V นักเรียนคะตัวนี้นะคะ นักเรียนเอาฟันนะคะ ฟันบนนะคะ กัดริมฝีปากเล็กน้อยนะคะ V V อย่าเรียกว่ากัดดีกว่า เรียกว่าตัด เออเรียกว่าแตะริมฝีปากเล็กน้อยนะคะ ฟันบนของเราแตะริมฝีปากเล็กน้อยออกเสียง V V นะคะ นี่คือเสียงของตัว V นะคะ ต่อไป V V อันนี้ออกเสียงธรรมดานะคะ S S เยเย S S โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะครูจะให้นักเรียนนะคะคัดนะคะ คัดลายมือและฝึกปรืออ่านแบบ phonics นะคะ แล้วก็อัดวิดีโอนะคะ ตอนที่นักเรียนกำลังอ่านนะคะ ตัวอักษรแบบ phonics นะคะนักเรียนจดนะคะ จดขึ้นหัวข้อว่าคัดลายมือและฝึกปรืออ่านแบบ phonics เปิดสมุด phonics ของนักเรียนไปที่หน้าแรกเลยนะคะ แล้วเขียนหัวข้อด้านบน ตรงบรรทัดแรกด้านบนนะคะ เขียนว่าคัดลายมือและฝึกปรืออ่านแบบ phonics บรรทัดแรกนะคะ เขียนตัว A ใหญ่และ A เล็กนะคะ รวมถึงตัวอักษรตัวถัดมานะคะ บรรทัดละ สี่ ห้า หกคำค่ะ บรรทัดบรรทัดละ หก ตัวนะคะอาอาจจะมีเศษ สอง ตัวตรงนี้ เมื่อนักเรียนคัดเสร็จแล้วนะคะ ให้ขีดเส้นใต้ด้วยปากกาแดงนะคะ ใช้ไม้บรรทัดด้วยนะครูเจนนะไม่มีไม้บรรทัด เพราะว่าครูเจนใช้คอมมันก็เลยจะไม่ตรงนะคะ แต่นักเรียนมีไม้บรรทัดอยู่แล้ว นักเรียนต้องต้องตรงนะคะ ตีให้ตรง โอเคค่ะ เดี๋ยวครูนะคะจะส่งนะคะ สิ่งที่นักเรียนต้องคัดให้เป็นรูปภาพนะคะ ส่วนวิดีโอนี้นะคะ นักเรียนสามารถเปิดดูซ้ำไปซ้ำมาเพื่อที่จะมาฝึกออกเสียงได้นะคะ โดยที่นักเรียนไม่ต้องจดนะคะ ไม่ต้องจดแอเบอเคเดลงไป แต่นักเรียนต้องจำแล้วก็สามารถออกเสียงได้นะคะ โอเค today is done. Thank you for watching. See you again next time. Goodbye.